หญ้าที่ตายยากอีกตัวหนึ่งที่ หลายคน กังวลโดยเฉพาะพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะถ้าเกิดว่าหญ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ หญ้าตัวนี้นี่เกิดขึ้นในแปลงมันสำปะหลังของพ่อแม่พี่น้อง ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับเป็นที่กังวลแฮงเพราะว่า กลุ่มยาที่ฆ่ามักสิบ่ค่อยตายนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ท่านใดนะครับที่ประสบปัญหาพวกหญ้า ประเภทนี้นะครับ หลักวิชาการเขาเอิ้นว่าหญ้าตีนนกครับ บ้านเขาเอิ้นหญ้าปากควาย พอควายกินแล้วก็ไม่ขี่ออกมาก็ปรากฏว่า ก็กลายเป็นวัชพืชที่ฆ่าตายยากนั่นเองนะครับ ฉะนั้นหญ้าพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องเจอนะครับมาเอาอยู่ร้านเฮาก็จะแนะนำนะครับเป็นกลุ่มฆ่าหญ้าใบแคบ หรือจะใส่เป็นกลุ่มเลือกทำบ่เลือกทำลายนะครับกลุ่ม H ตัวนี้จะตายดีนะครับ